ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดียามเช้า ที่อ่างเก็บน้ำแม่ลำพันนะวันนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับวันนี้ก็พามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่ลำพันอีกแล้ว มาพบกับผม Chen คนล่าฝัน อากาศหนาวๆยามเช้าเดี๋ยวเรามา ตามล่าหาปลาจิบกันนะครับชะโดจิบผิวน้ำยามเช้าจะมีผลงานให้ชมหรือเปล่า มาตามชมกันเลยครับ ไป ลุย โดนโอ้ยไม่โดนนะครับโอ้โห <laughs> กัดซะขนาดนี้ไม่โดนนะครับ อือหือ <laughs> โดดใส่เต็มๆเลย ยังหลุดออกมาจากปากมันอีกอะ สุดยอด ยักษ์ใหญ่ ไม้แรกสับเหยื่อกระเด็นเลย อือหือ โดนโดนสับสับมัน สับมัน จิบหลังเรือเหรอ จิบหลังเรือเหรอ โอ้โหนึกว่าไซส์เล็ก มันก็ไม่เล็กนะเนี่ย นึกว่าไซส์เล็กๆนะครับ ไม่เล็กนะ ติดเมี่ยงเดียวด้วย มาแล้ว เข้าสวิงซะเถอะ เดี๋ยวตัวใหญ่จะตื่นหมด โอ้โหโคตรแรงเลยครับตัวแค่นี้ สุดยอดความแรงเลย ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะ แรงจัง โอ้โหถ้าเข้าสวิงยังจะวิ่งออกอะ โดด โดดอีก สุดยอดความแรงเลย ชะโดป๊อกสี่ห้าโล <laughs> ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ถือว่าใหญ่ แต่ความแรงนี่สุดยอดเลยนะ จิบขึ้นมาเบาๆนะฤดูหนาวเนี่ย โอ้โหปลามันไม่ค่อยจิบนะครับ หาตัวยาก เพิ่งเห็นจิบสองสามตัวเองนะ สุดยอด มาแล้ว ถือว่าไซส์รับแขกนะ กัดเพนซิลนะครับ เพนซิลเก่าๆ เพนซิลเก่าๆราคาแบบประหยัดประหยัดของอะไรก็กัด ตีเดี๋ยวก็พังนะครับอย่าไปยึดติดอะไรมากมาย นี่เลย รอกที่ใช้ จี แม็ก กับตันนะครับ ตัวนี้ผมใช้รอบเจ็ด ลูกปืนสิบเอ็ดบวกบวกหนึ่งนะครับลื่นมากนะผมแนะนำนะครับมีนานาหลายท่านถามมา ปรับยังไงช่วงใหม่ๆเนี่ยมันจะลื่นมากนะ รอกใหม่เนี่ยเบิกใหม่ปุ๊บมันจะลื่นลื่นมากเราก็ปรับมาที่ประมาณสี่นะครับเลขสี่ตรงนี้นะ สี่ สี่กว่าๆมันจะพอดีนะครับ แล้วก็ไล่ปรับตาม ตามเขาเรียกว่าอะไรน้ำหนักของเหยื่อนะครับให้เหมาะสม มันก็สามารถคุมได้สบายตีลื่นตีไว วางเหยื่อแม่นๆนะครับแล้วก็ ชุดแต่งสวยงามมาก จี แม็ก กัปตัน สายตัวนี้เป็น พี อี เอ่อโทมาน่านะครับ Super พี อี ถักแปดนะผมใช้ พี อี สาม พี อี สาม แล้วก็สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก นะครับ มาดูไซส์กันนะแต้มแรก เนี่ยชะโดไซส์เนี่ย ไซส์รับแขกนะครับแต่ว่าความแรงเนี่ยสนุกมาก เนี่ยนะอ้วนมากนะครับประมาณสามประมาณสี่โลได้นะ ว้าบมาแล้วแต้มแรก ยามเช้า ชะโดจิบฤดูหนาว โอเคเดี๋ยวตามชมแต้มต่อไปครับ หาตามหาใหญ่ๆยักษ์ๆวันนี้ดีกว่า ถ่ายรูปก่อน ไอ้ไก่ตัวนั้นมันขึ้นอยู่ข้างเสาเองวะ ข้างไม้ไผ่หลัก ไข่แปะนั่นมา หัวไปนั่นเลยนะ <laughs> แม่หน้าพุ่งใส่ ปลาไม่ดุวันนี้ปลาไม่ดุ มันน่าจะหิวน่าจะใกล้ล่ามั้งไอ้เหี้ยไม่ค่อยจะกิน โอ้โห แม่ง ไอตัวเนี้ยน่าตายสุดแล้ว แม่งเอ้ยใกล้ตัวมันเกินอีกอะ หมูขึ้นมาเห็นเห็นเลย หน้าพุ่งใส่เนาะ กลัวจะห่างมันเกินมันจะไม่ไล่ดิ อากาศมันเย็นอะไอ้เหี้ยใกล้ก็ใกล้มันเกินอีก ครับวันนี้ก็โอ้โห สถานการณ์ย่ำแย่นะครับ บอกเลยว่าฤดูหนาวเนี่ยปลามันอ้วนอย่างนี้นะไม่ค่อยจิบด้วยไม่ค่อยกัดด้วย หาตัวยากมากวันนี้แต้มเดียวนะครับโอ้โหพอได้มันนะคนละแต้ม มืดเลยไม่มืดไม่กลับเดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าครับทริปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ กลับบ้านดีกว่า โอ้โห ไหนปลาโชว์ปลาหน่อย <laughs> แย่แย่แย่
ตัวเท่าปลาเกลือเลยนะ แหม ตัวใหญ่ก็ไม่ติด